สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ 29 พฤษภาคม 2563 ครับ ยินดีด้วยนะครับ กับผู้พิการทั่วประเทศนะครับ ได้รับ 1,000 โอนเข้าบัญชีแล้ววันนี้ครับ 29 พฤษภาครับ ผู้พิการที่ได้รับเบี้ยยังชีพเป็นประจำทุกเดือนนะครับ ก็วันนี้โอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยยังชีพผู้พิการนะครับ วันนี้โอนพิเศษ 1,000 บาทนะครับ ได้เฉพาะผู้พิการนะครับ วันนี้เป็นเงินจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้ครั้งเดียวจบ อันนี้เป็นมาตรการเยียวยาโควิด -19 นะครับ ก็รอมานานครับ ตอนแรกบอกจะโอนตั้งแต่เมษา ต่อมาก็พฤษภา พอพฤษภาช่วงต้นเดือนก็เลื่อนมาเรื่อย ในที่สุดก็ได้วันโอนวันนี้ หวังว่าคงจะได้กันครบทุกคนนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีบัญชีเงินฝากธนาคารก็ติดต่อ สอบถามจากเทศบาลหรืออบตเดิมที่ท่านเคยรับเงินนะครับ เขาจะจ่ายเป็นเงินสดให้ภายในไม่เกินวันที่ 15 มิถุนายน 63 ส่วนเขาจะจ่ายวันไหนก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่ของเทศบาลครับ ไม่เกิน 15 มิถุนายน 63 นะครับ ยังไม่เหลืออีกครับ 3,000 บาทสำหรับผู้พิการ จะได้ในเดือนมิถุนายน 2,000 บาทนะครับ เป็นเยียวยาโควิด -19 มาตรการใหม่ของรัฐบาลนะครับ ที่เยียวยากลุ่มเปราะบาง มีผู้สูงอายุผู้พิการเด็กนะครับ จะได้พร้อมๆกันนะครับ มิถุนายนเป็นของเดือนพฤษภา 1,000 เป็นของเดือนมิถุนายน 1,000 จะได้ 2,000 ส่วนวันที่ยังไม่ทราบว่าจะเป็นวันเดียวกันกับวันที่จ่ายเบี้ยยังชีพผู้พิการหรือไม่นะครับ เบี้ยยังชีพผู้พิการจะได้ 10 มิถุนายนนะครับ ส่วน 2,000 นี้ก็ต้องรอดูว่าจะได้วันเดียวกันกับวันที่ 10 มิถุนายนหรือไม่ แล้วก็ได้อีก 1,000 ในเดือนกรกฎาคม รวมเป็นเงินพิเศษ ยังเหลืออีก 3,000 ที่ยังรอรับนะครับ สวัสดีครับ